อ่านะคะมาดู ในฝั่งฝากฝั่งของพรรคเพื่อไทยที่ตอนนี้มีข่าวกับภูมิใจไทยบอกว่าจะไม่ร่วมกันนะคะวันนี้ก็มีความเห็นในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์เลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์คนเดิมนี่นะคะนายสุเทพเทือกสุบรรณก็ออกมาให้ความเห็นนะคะที่พรรคเพื่อไทยเขาออกแถลงการไม่ร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทยบอกว่าเป็นเรื่องทารุณทางการเมืองมันทารุณยังไงคะอาร์ต
เออ
อ่านเราก็ไม่เข้าใจ นะคะแต่ก็ดีเพราะว่าจะได้มีความชัดเจนและพรรคภูมิใจไทยก็ไม่คิดมากด้วยก็ต้องยืนหยัดบนขาของตนเองซึ่งก็เป็นธรรมดาที่ไม่มีใครต้องการให้ใครเกาะกระแสเรียกคะแนนเสียงส่วนตนเองก็หมายถึงคุณสุเทพเนี่ยนะคะแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่กังวลเรื่องของการจับขั้วอยู่แล้วเพราะว่าต้องรอความชัดเจนหลังการเลือกตั้งก่อน
<laughs>
แล้วก็เห็นว่าไม่ควรประมาทพรรคภูมิใจไทยเหมือนกันเพราะหากหลังการเลือกตั้งได้รับคะแนนเสียงมากเท่าที่ประกาศไว้แล้วก็ร่วมมือกับพรรคเล็กอย่างพรรคชาติไทยพัฒนาที่มีสัมพันธไมตรีต่อกันก็อาจจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลก็ได้นะคะ
อืมก็อวยพูนภูมิใจไทยเล่นๆนะนะว่าเอ้ยอาจจะจัดตั้งรัฐบาล
อืม ร้อยสิบเอ็ดเสียงแน่เหรอ
เออเขาบอกร้อยสิบเอ็ดแล้วชาติไทยพัฒนาก็อาจจะได้สามสี่ห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า อืม อ่ะนะคะเขาบอกว่าถ้าอยากจะให้บ้านเมืองเกิดความสงบเรียบร้อยเนี่ยก็ควรมาจับมือกับพรรคประชาธิปัตย์จัดตั้งรัฐบาลดีกว่า
<laughs> เป็นขั้วแข็ง
นะคะเพื่อให้บ้านเมืองเนี่ยเดินหน้าต่อไปได
<laughs> เอ อ อ้าก็จะได้ร่วมกันเลวมากกับเลวน้อยรวมกันไปก็ปล่อยให้เลวมากเนี่ยออกหน้าไปเลวน้อยก็จะหล่อหล่อไปหน่อยใช่ไหมพี่น้องนะก็ก็เป็นคู่ที่
อื่ ม อ่า
perfect ใช่ไหมนะเหมือนกับ อ่านะเหมือนกับแมลงวันกับอุจจาระเลย
เอ๊ะแต่วันนั้นบอกว่า ส่วนตัวคุณสุเทพไม่ได้รู้สึกเสน่หาเลยคุณเนวินเป็นพิเศษใช่ไหม
อ๋อ <laughs> ฮะ
<laughs> อ่ะ แต่ก็สามารถได้อยู่ถ้าจะได้เป็นรัฐบาลใช่ไหมอืม
ครับ ครับ ครับส่วนที่มีการก่อกวนการหาเสียงของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยที่ผ่านมาก็พยายามเรียกร้องกกตทุกวันให้เข้ามาดูแลความเรียบร้อยแต่ยังไม่มีความคืบหน้าและเห็นว่าเป็นกลยุทธ์การหาเสียงของเพื่อไทยเนี่ยนะนะที่เอามวลชนมากดดันพรรคอื่นส่วนที่มีการยิงหัวคะแนนเสียงของพรรคการเมืองต่างๆก็กำชับตำรวจให้เข้มงวดมากขึ้นเพื่อให้สามารถนำผู้ที่กระทำผิดมาดำเนินคดีก็เห็นพูดอย่างนี้ทุกคดีนะพี่น้องยังไม่เคยดำเนินคดีใครได้ยังไม่เคยจับใครได้อันนี้ของแท้เลยนะอันนี้ที่รู้เลยว่าพูดเนี่ยไม่มีความจริงอยู่นะฮะนอกจากนั้นคุณสุเทพยังยอมรับว่า นะการหาหลักฐานเอาผิดกับนักการเมืองที่จ้างทำโพลสำรวจความคิดเห็นประชาชนเพื่อสร้างคะแนนนิยมให้พรรคตัวเองนั้นค่อนข้างยากและเห็นว่าเป็นวิธีที่ทักษิณเนี่ยนิยมทำการตลาดเพื่อเรียกกระแสให้พรรคเพื่อไทยแต่ว่าไม่ตื่นเต้นเพราะเชื่อว่าโพลเนี่ยไม่สามารถชี้นำประชาชนได้ก็ปฏิเสธว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีพฤติกรรมดังกล่าวรวมถึงกระแสข่าวว่ามีการขอร้องให้ทหารมาลงคะแนนให้กับพรรคด้วยโดยบอกว่าเป็นคำพูดของนายณัฐวุฒิใสยเกื้อนายจตุพรพรหมพันธ์ผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยที่ต้องการสร้างความแตกแยกในสังคมโดยพยายามโยงความสัมพันธ์ระหว่างพรรคประชาธิปัตย์และก็กองทัพนะครับ
ค่ะ